สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม YtTeen และการ์ตูนที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า BoBoiBoy The Movie ภาค สอง เรื่องราวนะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นณที่แห่งหนึ่งในห้วงอวกาศ ในขณะที่เอเลี่ยนกลุ่มหนึ่งกำลังขุดคริสตัลบนดาวหางปริศนานั้น ก็เจอใครบางคนถูกคริสตัลแช่แข็งอยู่ พวกเขาเลยนำมันกลับไปด้วย และเมื่อคริสตัลแตกออกชายผู้นั้นก็ตื่นขึ้นพร้อมกับพลังที่น่าเหลือเชื่อ ชายคนนี้มีนามว่าเดอตักกาเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนเดอตักกาได้ขโมยพลังเอเลเมนทัลทั้งห้าไป และพยายามขโมยพลังของเพื่อนรักไปด้วย อดีตเพื่อนรักเลยจำเป็นต้องหยุดเขา โดยการใช้พลังสเฟร่าพิเศษดูดพลังเอเลเมนทัลทั้งหมดออกมา แล้วผนึกเขาด้วยพลังเอเลเมนทัลคริสตัล และเจ้าของพลังเอเลเมนทัลคนปัจจุบันคือโบบอยบอยนั่นเองครับ เดอตักกาเลยหมายหัวตามล่าโบบอยบอยเพื่อชิงพลังทั้งหมดคืน ภาพตัดมาที่ดาวดวงหนึ่งที่โบบอยบอยกับเพื่อนๆถูกส่งมาทำภารกิจ โดยภารกิจของพวกเขาคือกอบกู้พลังงานสเฟร่ามาไว้ในที่ปลอดภัยจากพวกคนไม่ดี ภารกิจดำเนินไปอย่างราบรื่น โบบอยบอยนำไข่ของเจ้าสัตว์ร้ายมาสับเปลี่ยนกับเอ็กกาบอทในขณะที่มันกำลังหลับ แต่โกเปาดันขโมยไข่ของมันมาลูกหนึ่งเพราะว่าหิว และตอนนั้นไข่มันก็ดันฟักพอดี ทั้งสองเลยถูกสัตว์ร้ายไล่ตามอย่างโหด โบบอยบอยได้ใช้พลังเอลิเมนทัลของเขาหนี แต่ว่ามันตามมาเร็วมากๆครับ แถมเอ็กกาบอทยังถูกพวกอดูดูตามมาขโมยอีก โบบอยบอยเลยฝากโกเปากับทุกคน ส่วนเขาจะไปตามช่วยเอ็กกาบอทเอง ว่าแล้วยาย่าก็ได้ใช้พลังแรงโน้มถ่วงของเธอหยุดเจ้าสัตว์ร้ายไว้ก่อนมันจะขยำโคปอล ส่วนอดูดูก็ถูกคนอื่นๆและโบบอยบอยจัดการซักกระเด็นไปทับลูกของเจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์มันเลยโมโหกระทืบทั้งสองสปางตาย โบบอยบอยไม่อยากทิ้งทั้งสองไว้ที่นี่เลยลงไปช่วย ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่เห็นด้วยก็ตาม โบบอยบอยเลยถูกท่านนายพลดุที่ทำให้ภารกิจตกอยู่ในอันตรายอยู่บ่อยๆ แต่ครั้งนี้นายพลให้อภัยครับ เพราะว่าโบบอยบอยกับเพื่อนๆสามารถกอบกู้สเฟร่าทั้งหมดในภารกิจสำเร็จ นับว่าเป็นทีมทาป๊อปที่ยอดเยี่ยมที่สุดตอนนี้เลยก็ว่าได้ นายพลเลยอนุญาตให้ทุกคนกลับไปเที่ยวที่โลกได้ ว่าแล้วยานของพวกเขาก็ได้ลงจอดที่โลก ทุกคนวิ่งไปหาคนที่รักด้วยความตื่นเต้น แต่เฟงไม่ยอมลงไปไหนครับ เพราะอยากอยู่เฝ้าเอกาบอทมากกว่า แต่พอโต๊ะอาบาชวนไปกินซุปแครอทที่บ้านเนี่ย เฟงก็รีบลงไปทันที และในคืนนั้นปีปี้ลูกสาวของป้าป้าก็อ้อนพ่อว่าอยากเห็นพลังงานสเฟร่า แต่ป้าป้าให้ดูแค่รูปภาพครับทำให้เธอโกรธมากๆ โกรธสตาโตเชียว ป้าป้าเลยสัญญาว่าพรุ่งนี้จะพาไป และเช้าวันต่อมาอดูดูกับโพบก็ได้ฝ่าระบบรักษาความปลอดภัยของยานบุกเข้าไปในห้องเก็บพลังงานสเฟร่าโดยชุดไฮเทคเพื่อขโมยเอกาบอทแต่ดันมาเจอสองพ่อลูกซะก่อน ทั้งสองเลยพาเอกาบอทหนีแต่อดูดูตามทันป้าป้าเลยให้ปีปี้เปิดใช้งานเอกาบอทน้องพิมพ์ชื่อผู้เข้าใช้อยู่นานมากครับกว่าจะสำเร็จ จากนั้นน้องก็เปิดโหมดกระดองเต่ากลิ้งชนซักกระเด็นกระดอนก่อนจะจับทั้งสองไปขังและจากนั้นไม่นานผู้การก็ส่งข้อความด่วนมาว่าสถานีทาป๊อปถูกโจมตีให้ทุกคนไปที่ดาวควาบักแต่พูดยังไม่ทันจบสัญญาณก็ตัดหายไปซะก่อน เพื่อนๆเลยเสียงแตกไม่เห็นด้วยกับโบบอยๆที่จะไปช่วยผู้การที่สถานี ท่านผู้การบอกให้เราไปที่ดาวเคราะห์ดวงนั้นและทำตามคำสั่งที่มอบให้นะ เฟงพูดเตือนสติ แต่โบบอยๆอยากไปช่วยผู้การกับทุกคนที่สถานีมากกว่าครับเลยให้ทุกคนไปจำที่ จากนั้นโอโชบอทก็ได้ใช้พลัง teleport ไปที่นั่นทันที แต่พวกเขามาช้าเกินไปครับ สถานีทาป๊อปถูกทำลายไปกว่าครึ่ง และเศษซากต่างๆมันก็ลอยอยู่เต็มไปหมด ยานของพวกเขาเลยชนเข้ากับเศษซากพวกนั้นจนเสียหาย และเมื่อยานลงจอดเนี่ยก็พบว่าท่านนายพลกับทุกๆคนในสถานีพ่ายแพ้ไปหมดแล้ว โบบอยบอยเลยถามจุดประสงค์ของมันว่า แกเป็นใคร แกมาที่นี่ทำไม เดอตะก้าก็แนะนำตัวเองและบอกว่ามาหาแกนั่นแหละ ฉันต้องการพลังเอลิเมนทัลของฉันคืน โบบอยบอยตกใจนิดหน่อยครับที่เจ้าของพลังเอลิเมนทัลคนแรกยืนอยู่ตรงหน้า แต่ถึงให้ตายยังไงเนี่ยก็ไม่ยอมคืนให้เด็ดขาดถ้าจะเอาไปทำเรื่องชั่วๆ ว่าแล้วโบบอยบอยก็ได้ใช้พลังเปลวเพลิงโบบอยบอยวงแหวนอัคคีฟาดใส่เรือตะก้าทีหนึ่ง แต่พลังแค่นี้ไม่สามารถทำ damage อะไรให้เรือตะก้าได้ครับ และเรือตะก้าก็ชมโบบอยบอยที่สามารถใช้พลังเอลิเมนทัลขั้นสองได้ แต่นั่นยังเทียบไม่ติดกับพลังแกมมาขั้นสูงสุดของเขาได้อยู่ดี โบบอยบอยเลยถูกเรือตะก้าอัดอยู่ฝ่ายเดียวจนลงไปนอนกองกับพื้น และถึงเพื่อนๆจะช่วยกันรุมยังไงเนี่ยก็ไม่ชนะอยู่ดี โบบอยบอยเลยใช้ท่าพลังแห่งปัญจะท่าที่เคยปราบบอสภาคก่อนลงได้ combo จัดการเดือตะก้า โดยไม่รู้เลยว่าพลังที่โซล่ายิงไปนั้นเท่ากับชาร์จแบตเติมพลังให้เดือตะก้าเพิ่มขึ้นไปอีก โบบอยบอยทั้งห้าร่างเลยถูกเดือตะก้าอัดซะขยับตัวไปไหนไม่ได้ และมันก็บอกอีกว่าการแยกพลังจะทำให้พลังเอลิเมนทัลอ่อนแอ จากนั้นโบบอยบอยก็ถูกเดือตะก้าดูดพลังเอลิเมนทัลไป ได้แก่พลังโซล่า พลังไต้ฝุ่น พลังสายฟ้า พลังเกลียวเชือก และก่อนที่มันจะได้พลังแผ่นดินไหวไปนั้น โกปอลกับป้าป้าก็ได้ขับยานมาช่วยทัน ตอนนี้โบบอยบอยเหลือพลังอยู่แค่สามพลังครับ จากเจ็ดพลัง เดอตะก้าเห็นว่าพวกโบบอยบอยกำลังจะหนีเลยใช้พลังรากพุ่งไปตึงยานไว้ โบบอยบอยอยากลงไปช่วยทุกคนที่เหลือ แต่ผู้การสั่งให้รีบหนีไป และย้ำว่าอย่าลืมอ่านข้อความที่ฝากไว้ด้วยล่ะ ตามหาฮังกาซา และก่อนที่ยานจะถูกอายูยูยิงจนพังนั้น โอโชบอทก็ได้หาพิกัดดาวควาบัก และก็ teleport ไปที่นั่นทันที โดยตักก้าเลยขึ้นยานและก็สั่งลูกน้องระเบิดสถานีทาป๊อปทิ้ง และเมื่อไปถึงดาวดวงนั้นเนี่ย ส่วนที่เป็นห้องขังก็กระเด็นหลุดร่วงลงมาในป่าลึก ส่วนตัวยานเองเสียหายหนักมากจนตกลงมาในบึงน้ำกรด และน้ำก็ทะลักเข้ามาในตัวยานเรื่อยๆ โอโชบอทเลยรีบกู้ข้อมูลทั้งหมดในคอมพิวเตอร์ แต่กู้ได้แค่บางส่วนเท่านั้นครับ เพราะข้อมูลส่วนใหญ่เสียหายหมดแล้ว และก่อนที่ยานจะจมดิ่งลงมาในก้นบึงนั้น โบบอยบอยก็ได้ใช้พลังน้ำแข็งแช่แข็งบึงนี้แล้วรีบหนีออกมา และจากข้อมูลที่กู้มาได้นั้นบอกว่าให้ตามหาฮังกาซา แต่ยังพูดไม่ทันจบวิดีโอก็ดับไปซะก่อน ดูเหมือนว่าการตามหาฮังกาซาด้วยเบาะแสเพียงแค่นี้จะเป็นเรื่องยากมากครับ ปีปี้เห็นว่าทุกคนกำลังเครียดเลยร้องเพลงให้ฟัง และมันก็ดึกมากแล้วด้วยตอนนี้ เลยพักตั้งแคมป์กันที่นี่ แต่เวลากลางคืนของดาวเคราะห์ดวงนี้มันอันตรายมากๆครับ ซึ่งหนึ่งในความน่ากลัวคือพวกฝูงคังคอง พวกมันเคลื่อนไหวช้ามากๆในตอนกลางวัน เหมือนสล็อตเดะ แต่พออยู่ในที่มืดเท่านั้นแหละ น่ากลัวยิ่งกว่าฝูงซอมบี้ซะอีก โบบอยบอยกับเพื่อนๆเลยถูกพวกมันซุ่มโจมตีอย่างหนัก ก่อนจะได้ตาเฒ่าปริศนาช่วยไว้ และเมื่อโบบอยบอยตื่นขึ้นเนี่ยตาเฒ่าแก่ก็แนะนำตัวเองว่าชื่อตกกะซาหรือว่าฮังกะซาคนเดียวกับที่ผู้การสั่งให้มาตามหานั่นเองโบบอยบอยเล่าทุกอย่างให้โตกะซาฟังและขอเป็นลูกศิษย์อยู่ฝึกวิชาที่นี่เพื่อไปสู้กับเรือตะก้าแต่ตาแก่ไม่บอกนะครับว่าเคยเป็นเพื่อนรักกับเรือตะก้ามาก่อนแล้วแกก็บอกว่าจะเอาโอโชบอทกับเอ็กบอทไปชาร์จแบตให้และก่อนที่จะเริ่มการฝึกในวันพรุ่งนี้เนี่ยแกก็ได้พาทั้งสองไปดูอาดูดูเป็นตัวอย่างดูเหมือนว่าอาดูดูจะความจำเสื่อมตอนที่ยานตกครับและสิ่งที่พอจะจำได้บ้างคือเมียของเขาถูกพวกเอเลี่ยนชั่วจับตัวไปเลยมาขอฝึกวิชากับอาจารย์อย่างหนักเพื่อหาทางช่วยเมียสุดที่รักกลับมาให้ได้โบบอยบอยได้ถามอาจารย์ว่าก่อนฝึกวันพรุ่งนี้ขอติดต่อท่านผู้การกับเพื่อนๆก่อนได้ไหมแกก็ตอบว่าไม่ได้เพราะการติดต่อกับโลกภายนอกจะทำให้เสียสมาธิวอกแวกแล้วแกก็โมว่าที่เป็นปรมาจารย์ได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะไม่เคยใช้เทคโนโลยีเลยจริงๆและกฎข้อสุดท้ายของการฝึกคือห้ามเข้าไปในเขตหวงห้ามหรือว่าบ้านของแกนั่นเองครับภาพตัดมาที่พวกเรือตะก้าพวกมันได้พากันบุกไปยังดาวเคราะห์กุดาตันเพื่อดูดพลังงานทั้งหมดบนดาวเคราะห์มาเพิ่มพลังเอเลเมนทัลแต่ดาวเคราะห์ดวงนี้มีกองทัพกุรูฮันฝีมือดีเฝ้าอยู่ครับว่ากันว่าพวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลยก็กำลังจะมาแพ้ตอนนี้นี่แหละกองทัพกุดูฮันได้วิ่งเข้าใส่ผู้บุกรุกเต็มที่แต่สู้ไม่ได้เลยสักนิดโดนเรือตะก้าฆ่าตายหมดก่อนมันจะดูดพลังงานทั้งหมดไปและเมื่อกัปตันไคโซและเฟงตามเรือตะก้ามาถึงที่นี่เนี่ยก็พบว่ากองทัพกุดูฮันฝีมือดีตายหมดแล้วเลยรายงานไปยังศูนย์บัญชาการให้ผู้การรับทราบย้อนความกันก่อนครับว่าทำไมผู้การกับทุกคนถึงยังไม่ตายตอนนั้นกัปตันไคโซกับยานล่องหนแอบดูอยู่ใกล้ๆและเมื่อเรือตะก้าสั่งลูกน้องระเบิดสถานีเนี่ยกัปตันก็ได้เข้าไปช่วยทุกคนออกมาและได้แอบติดเครื่องติดตามไว้ที่ยานของเรือตะก้าทำให้เรารู้ครับว่าตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปยังดาวบายูเพื่อดูดพลังงานทั้งหมดเหมือนกับดาวก่อนหน้านี้ผู้การเลยส่งสัญญาณเตือนให้ผู้นำดาวทุกดวงที่เป็นเป้าหมายของเรือตะก้าให้อพยพผู้คนหนีด่วนทันทีและในขณะที่พวกเพื่อนๆของโบบอยๆกำลังช่วยผู้คนอพยพนั้นเรือตะก้าก็โผล่มาขัดจังหวะพร้อมกับดูดพลังของดาวดวงนี้ไปด้วยท่านนายพลเลยส่งอาร์โมบอทไปเสริมพลังให้ทั้งสามคนอยู่สู้ถ่วงเวลาให้ยานแม่กับยานอพยพหนีซึ่งในชุดนี้มันก็เสริมพลังได้มากโขเลยทีเดียวครับแต่ยังไม่มากพอที่จะสู้กับเรือตะก้าเลยถูกจับไปเป็นตัวประกันและไถ่ข้อมูลจนรู้ว่าที่โลกมีพลังเอลิเมนทัลทั้งเจ็ดอยู่และภาพก็ตัดมาที่โบบอยๆกับการฝึกในวันแรกโดยบทเรียนแรกคือยิงผลไม้ของต้นบักบักให้โดนและมันก็บักสมชื่อจริงๆครับมันมีขาแถมวิ่งหลบได้ด้วยความยากมันอยู่ตรงนี้แหละและไม่ว่าทั้งสามจะช่วยกันโจมตียังไงเนี่ยมันก็หลบได้หมดอาจารย์เลยจัดท่าใหม่และให้ทั้งสองลองยิงจานพวกนี้ดูแต่ยิงยังไงก็ยิงไม่โดนครับจะแข็งแกร่งไปทำไมถ้าไม่แม่นยำและบทเรียนที่สองคือฝึกความคล่องตัวโดยการไปเอาเส้นผมของเจ้าคิงคองคังหัวหน้าพวกคังคองในถ้ำแต่พอไปถึงเนี่ยก็พบว่ามันไม่มีเส้นผมสักเส้นครับเลยถูกพวกมันไล่ฟรีและไม่ว่าทั้งสองจะพยายามกันมากแค่ไหนก็ไม่ผ่านสักทีจนเริ่มท้อแต่พอคิดถึงหน้าเพื่อนๆกับที่บ้านเมื่อใดเนี่ยก็มีไฟในการฝึกอีกครั้งและวันเวลามันก็ได้ขัดเกลาฝีมือของทั้งสามคนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆแบบไม่รู้ตัวแต่ถึงจะเก่งขึ้นยังไงก็ไม่ผ่านสักทีเพราะภารกิจคือขโมยเส้นผมของคิงคางคองแต่มันไม่มีผมครับจะผ่านยังไงอาจารย์เลยเฉลยว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการฝึกนี้คืออยากให้ทั้งสองคล่องแคล่วและแม่นยำขึ้นจากนั้นแกก็ได้ทดสอบครั้งสุดท้ายว่าจะเร็วพอจะแย่งคิตตันได้ไหม ว่าแล้วโบบอยบอยกับโกปอก็ได้ช่วยกันแย่งคริสตัลจากอาจารย์จนได้ โตกาซาเลยให้ทั้งสองผ่านการฝึก แต่ขอค่าฝึกตอบแทน ซึ่งค่าฝึกที่ว่านั้นก็คือพลังแผ่นดินไหวของโบบอยบอยนั่นเองครับ จากนั้นคริสตัลที่โบบอยบอยแย่งมาเมื่อตะกี้มันก็ขยายออกแผ่ผนึกทั้งสองไว้ ก่อนโตกาซาจะดูดพลังเอลิเมนทัลแผ่นดินไหวไป อีกด้านป้าป้ากับปีปี้มาหาโตกาซาแต่ไม่เจอเลยแอบเข้ามาในบ้านและก็พบว่าในบ้านมีของไฮเทคอยู่เต็มไปหมดเลย ตั้งแต่หุ่นยนต์รับใช้ยันกีตาร์ไฟฟ้า และทั้งสองก็เจอโอโชบอทถูกเชื่อมต่ออยู่กับอุปกรณ์ในบ้านเลยรีบพาไปหาโบบอยบอยโตกาซาเล่าความจริงให้ฟังว่าแกเป็นเจ้าของพลังเอลิเมนทัลคริสตัลคนแรก เป็นระดับที่สามต่อจากโลกและแผ่นดินไหว แล้วแกก็โชว์ข้อมูลที่กู้ได้จากโอโชบอทได้ดูว่าไม่ได้มีเจตนาร้าย ผู้การบอกให้โบบอยบอยตามหาอังกาซา และก็หาวิธีปราบเรอตะก้าได้ เพราะว่าทั้งสองเคยเป็นเพื่อนรักกัน อังกาซาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเคยเป็นเพื่อนรักกับเรอตะก้า เขาเจอพลังสเฟราแสงเกมมา ฉันเจอพลังสเฟราคริสตัลแผ่นดินไหว พอโตขึ้นเรอตะก้าเปลี่ยนไป เขาขโมยพลังเอลิเมนทัลทั้งห้าและจะขโมยของฉันด้วย ฉันเลยใช้พลังสเฟราพิเศษโอโชบอทดูดพลังของเรอตะก้าออกหมดจนเกลี้ยง โอโชบอทที่ว่านี้คนละตัวกับของโบบอยบอยนะครับ เป็นรุ่นปู่อีกที จากนั้นไม่นานเรอตะก้าก็ติดต่อมาบอกว่ามันกำลังจะบุกโลก เพราะโลกมีเอลิเมนทัลทั้งเจ็ดอยู่ ถ้าอยากจะหยุดฉันเนี่ยมาเจอกันที่โลก โตกาซาตกใจนิดหน่อยครับที่เรอตะก้ายังเป็นหนุ่ม เพราะถูกขังอยู่ในคริสตัลและคิดว่าสู้ไม่ได้แน่ เลยจำเป็นต้องใช้เทคนิคขั้นสูงสุดแทน ว่าและโอโชบอทก็ได้เปิดประตูวาร์ปส่งฮังกาซาไปที่โลกและหลอกพวกเรอตะก้าว่าฮังกาซาไม่อยู่ แต่ทำไมเรอตะก้าจะจำอดีตเพื่อนรักไม่ได้ล่ะครับ เรอตะก้าพุ่งเข้าใส่ฮังกาซาอย่างแรง แต่ฮังกาซาหลบได้ ฮังกาซาเลยหยิบคริสตัลโบออกมาแปลงร่างและสู้กับเรอตะก้าอย่างดุเดือด แต่เนื่องจากเรอตะก้าหนุ่มกว่าเลยเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ และกำลังจะถูกเรอตะก้าปิดชีพ อีกด้านปีบี้ได้เปิดใช้งานเอ็กกาบอทและก็ช่วยโบบอยบอยและก็โกปอออกจากคริสตัลและก็โบบอยบอยก็ได้รีบไปช่วยฮังกาซาทันที แต่เรอตะก้าโหดมากครับโบบอยบอยเลยถูกจับตรึงกับก้อนหิน และกำลังจะโดนค้อนยักษ์บดขยี้ฮังกาซาเลยเอาตัวมารับแทนและก็บอกโบบอยบอยว่าไม่ได้มีเจตนาจะหลอกเธอเลยนะ ฉันแค่ต้องการพลังคริสตัลเพื่อหยุดยั้งเขา และก็ฝากความหวังกับโบบอยบอยให้ปราบเรอตะก้าได้ จากนั้นฮังกาซาก็ถูกเรอตะก้าดูดพลังคริสตัลไปจนหมด แล้วก็พูดเท่ๆสไตล์ตัวร้ายว่า ตอนนี้ถึงตาของแกแล้วไอ้หนู โบบอยบอยก็เลยตอบกลับว่า ตาฉันนั้นเหรอ แกคิดผิดแล้วนี่คือตาของแกต่างหาก ว่าแล้วโบบอยบอยก็หลุดจากพันธนาการ และก็รวมพลังเอลิเมนทัลน้ำแข็งกับไฟเป็นหนึ่งเดียว แล้วอัดเดอตะก้ากระเด็นลอยไปไกลถึงเขื่อนเก็บน้ำ อีกด้านสองพ่อลูกได้แอบเข้าไปในยานของเดอตะก้าเพื่อช่วยเพื่อนๆออกมา แต่พวกลูกน้องดันมาเจอซะก่อน อดูดูเลยเข้ามาช่วยจัดการพวกมันอย่างง่ายดายแต่ดันมาพลาดท่าหลงกลแม่สาวที่คิดว่าเป็นเมียสุดที่รักทุบหัวเข้าทีหนึ่งจนหมดสติกลับเป็นอดูดูคนเดิม ป้าป้าเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วตอนนี้เลยให้ลูกรออยู่ตรงนี้ จากนั้นก็เปิดใช้งานเอกาบอทแปลงร่างเป็นไก่จัดการพวกมันด้วยระเบิดไข่เน่า และปล่อยพวกเด็กๆออกมา ส่วนโบบอยบอยถึงจะเก่งมากขึ้นแค่ไหนเนี่ยเดอตะก้าก็ยังเหนือกว่าอยู่ดี โกปอเลยโยนโอโชบอทให้โบบอยบอยดูดพลังของเดอตะก้าออกมาได้พลังหนึ่งคือพลังคริสตัลมันเลยโกรธมากๆแปลงร่างเป็นร่างสายฟ้าพุ่งเข้ามาแต่ก็ได้เพื่อนๆมาช่วยทันหญิงได้ใช้พลัง slow motion ส่วนยาย่าใช้พลังแรงโน้มถ่วงเสยคางมันลอยขึ้นไปบนฟ้าก่อนเฟงจะใช้พลังเงามังกรอัดมันลงมาจนลงไปนอนกองกับพื้นเดอตะก้ารู้ตัวดีครับว่าสู้ไม่ได้แน่ๆเลยพังเขื่อนลงมาฆ่าทุกคนโบบอยบอยเลยฟิวชั่นพลังน้ำแข็งกับพลังคริสตัลเข้าด้วยกันจากนั้นก็สร้างโกเลมน้ำแข็งขึ้นมาอุดรอยแตกของเขื่อนแล้วดูดพลังเอเลเมนทัลทั้งหมดจากเรือตะก้าคืนจากนั้นเรือตะก้าก็ถูกโบบอยบอยซัดด้วยท่า combo ต่างๆจนกระเด็นลอยไกลออกนอกโลกก่อนโบบอยบอยจะหมดสติลงในเขื่อนและเมื่อโบบอยบอยตื่นขึ้นเนี่ยก็พบว่าทุกคนปลอดภัยดีรวมถึงโตกาซาด้วยและเมื่อญาติพี่น้องทุกคนรู้ข่าวเนี่ยก็พากันขี่รถมาหาเมียของป้าป้าโกรธมากที่พาลูกไปด้วยเลยโดนไล่กระทืบตอนนี้พลังเอลิเมนทัลทั้งเจ็ดก็ปลอดภัยแล้วทุกอย่างก็จบลงด้วยดีและก็มีฉากท้ายเครดิตด้วยนะครับแต่ผมแปลไม่ออกประมาณว่าชายคนนี้รู้จักกับโบบอยบอยเราจากรูปคู่ที่ถ่ายด้วยกันตอนเป็นเด็กและก็ดูเหมือนว่าชายคนนี้กำลังจะทำอะไรบางอย่างอยู่เป็นอันว่าจบการสปอยเพียงเท่านี้ครับถ้ากระผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมไปดูหนังเต็มกันด้วยล่ะ